เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งโดนจำกัดบัญชีหนึ่งวัน บางครั้งโดนจำกัดบัญชีหกวัน หรือบางคนอาจจะโดนระงับการใช้งานบัญชีของ Facebook เลยก็ได้นะครับ มาดูกันครับว่าละเมิดกฎของ Facebook โดนเตือนกี่ครั้งถึงจะโดนปิดบัญชีนะครับ เชื่อว่าหลายคนที่ไม่รู้กฎของ Facebook นะครับ น่าจะเคยโดนแจ้งเตือนว่าเราได้ละเมิดนโยบายต่างๆอะไรบ้างนะครับ บางคนอาจจะโดนจำกัดบัญชีนะครับ หรือบางคนถึงขั้นอาจจะโดนปิดบัญชีเลยก็มีนะครับ อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆไปให้คนอื่นได้รู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ มาดูกันครับว่าโดนแจ้งเตือนกี่ครั้งเราจะโดนจำกัด หรือจะหมดสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์บางอย่างนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับการละเมิดนะครับ ส่วนใหญ่บน Facebook การประกาศเตือนนะครับ จะนำไปสู่การจำกัดดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ประกาศแจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้แค่การแจ้งเตือนว่าเราละเมิดอะไรบ้างนะครับ Facebook ใจดีมากเห็นไหมครับ สองนะครับ ประกาศแจ้งเตือนครั้งที่สองถึงครั้งที่หกนะครับ จะถูกระงับใช้ฟีเจอร์บางอย่าง เช่นนะครับ การโพสต์ลงกลุ่มต่างๆนะครับ จะโพสต์ไม่ได้ สามนะครับ ประกาศแจ้งเตือนครั้งที่เจ็ดนะครับ เราจะถูกระงับไม่ให้สร้างโพสต์ สร้างเนื้อหาหรือคอมเมนต์เป็นระยะเวลาหนึ่งวันนะครับ สี่นะครับ ประกาศแจ้งเตือนครั้งที่แปด เราจะถูกระงับไม่ให้สร้างเนื้อหาระยะเวลาสามวันนะครับ ห้า ประกาศแจ้งเตือนครั้งที่เก้านะครับ เราจะถูกระงับไม่ให้สร้างเนื้อหาเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ หก ประกาศแจ้งเตือนครั้งที่สิบ เราจะถูกระงับไม่ให้สร้างเนื้อหาเป็นระยะเวลา สามสิบ วันนั่นเองนะครับ และสำหรับการปิดใช้งานบัญชีนะครับสำหรับการละเมิดโดยทั่วไปแล้วนะครับ ถ้าเราไม่หยุดนะครับ โพสต์เนื้อหาที่ขัดต่อมาตรฐานชุมชนของทาง Facebook นะครับ ถึงแม้จะได้รับการแจ้งเตือนหลายครั้งแล้วก็ตาม ทาง Meta ก็จะปิดใช้งานบัญชีของเราทันทีนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงและความถี่ที่ละเมิดนะครับ บางกรณีมีการละเมิดเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็สามารถถูกปิดบัญชีได้ทันทีได้เช่นกันนะครับ เช่นนะครับ การแสวงหาผลประโยชน์เกี่ยวกับทางเพศกับเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าอยากสร้างรายได้กับทาง Facebook นะครับ ศึกษากฎต่างๆของทาง Facebook อย่างละเอียดนะครับ ห้ามทำเนื้อหาที่ละเมิดกฎการสร้างรายได้เป็นอันขาดนะครับ และห้ามมีพฤติกรรมที่ขัดต่อมาตรฐานชุมชนเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราอาจจะถูกระงับการสร้างรายได้นะครับ หรืออาจจะโดนปิดบัญชีเลยก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่หลายๆท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากรู้เรื่องไหนเม้นมาถามได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ